ใช่แล้ว ประมาณนี้แหละ แม่นบ่ เจอคนที่ใช่ <laughs> โอ้ยพร คิดว่าเจอคนที่ใช่แล้วเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ
จังว่า
คิดไว้ก่อนเนาะ เจอว่า
คิดไว้ก่อน
โดย โดย
ถ้ามันบ่แม่นก็บุญวาสนาเฮาบ่ถึงกันเนาะ
โดย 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 แม่นอยู่ ก็ทางน้องนี่ก็บ่ถามเจ้าจั้นขนาดนั้นหรอก <laughs> ให้ค่อยมันค่อยไปเรื่อยๆ ว่าซั่นซะเนาะ ค่อยโอ้ค่อยลมกันไป
ลมกันไป
เพราะว่ามื้อนี้อาจจะสิบ่กล้าเนาะ ต่อไปมื้อหน้า มาอีกมื้อหน้า เที่ยวหน้าก็อาจสิชิดกว่านี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเพิ่นมาผู้เดียวก็ได้
โดย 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 แม่น อ่ะ จังใดก็ทาง FC ของเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่คอยติดตามก็ให้กำลังใจอ้ายสุธานี่เด้อ กับเอื้อยคำพรเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเข้าสู่หากันอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ว่าง่ายๆ กำลังสิสัมผัสศึกษาดวงใจกันไปอยู่เนาะอ้ายเนาะ ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ระหว่างหนุ่มไทยกับสาวลาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามหารักว่าซั่นซะ พบรักลึก ครั้งรอบที่สองหรือที่สามก็ว่าได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
วาสนา
แม่น โดย โดย
ไวๆ มาโลด
แม่น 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 อันนี้ก็บ่คิดบ่นึกบ่ถึงได้ว่าสิมานี่เนาะ
เนาะ
ไผสินึกว่าสิมาเนาะ
แม่น
ไกลกัน
ครั้งแรก โดย ก็คิดว่าอ้ายจำรัดนี่สิมากับแฟนเพิ่นเนาะ พออยู่ๆ มาว่าอ้ายสิมานำ เอ้า โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาสาวคำพรเนาะ โดยสบายดี สบายดีทั้งอ้ายเพิ่นเบิดคู่คนเลยเนาะ มื้อนี้ก็พาทั้งผู้บ่าวไทยว่าซั่นซะ เว้าง่ายๆ เนาะ ผู้บ่าวไทยมาจากร้อยเอ็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาหาทางสาวคำพรเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่สองคน
บ่เคยเห็นจักเทื่อ มาครั้งแรก
โอ้ ยังบ่เคยเห็น
ยังเลยเนาะ
เป็นครั้งแรกบ่เห็นอันนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรก ก็เคยคุยกันอยู่บ่
บ่เคยเลย
อ๋อ ยังบ่เคย
โทรศัพท์ก็บ่มี
โดย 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 เป็นจั่งใดมาเห็นแล้วอะ คือกับในคลิปอยู่บ่อ้าย คืออยู่บ่
บ่ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อในคลิปไป ของข้อยบ่เห็นเนี่ย
หรือหากันมาเห็นตอนนี้
เห็นตอนนี้เนี่ย
ปรับเลยเนาะ
โดย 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 อยากถามทางอ้ายนี่ก็
ถามคือผู้สาวส่ำน้อย โดย ที่ยังหัวใจเต้นตึกตึกเด้อ
ก็ทางอ้ายนี่ก็โสดได้เนาะ โสดเนาะ โสดบ่มีครอบครัวแล้วอ้าย
มีได้แหละ รับประกันได้เลย
โอ้ บ่มีเลย โสด 100% เนาะ
มีแต่ล้นแล้วหลายปี
โอ้ โสดมาได้จักปีได้
ปี 60 มี
โอ้ 8 ปี 8 ปีเนาะ โสดมา 8 ปี
เขา
เราก็บ่ไปไสเลย เราก็อยู่ ลูกกับหลานไปอยู่หั่นล่ะ
โดย โดย โดย
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เลี้ยงหลาน วัดนำว่าไป เราก็ได้
เลี้ยงหลาน นี่จักโห ม.1 เนาะอย่าง
โดย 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 โดย
แต่กี้บ่ให้ไปไสหลาน ไปทางไหนก็ไปบ่ได้
หลังจากที่ว่าครอบครัวเสียเนาะ ก็ยังบ่เคยมีใหม่อีกบ่แม่อ้าย ยังบ่ได้มีใหม่เลย
บ่เคยมี บ่เคยไปเล่นไส
ก็คิดอยู่ในใจนะเนาะ
ก็มันก็อยู่แล้วแล้ว
โอ้ นั่นแหละ คิด
ตัวเราบอกตรงๆ เลยนะ
โดย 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 โดย
เข้าใจแล้วเนาะ
โดย อันนี้ก็มาข้ามโขงมาเลยเนาะ โดย ข้ามโขง จุดประสงค์นี่มามื้อนี้เนาะอ้าย หรือว่ามาตั้งใจมาหาน้องเพิ่นบ่ หรือว่าจั่งใด
ทั้งสองอย่างเลย
โอ้ ทั้งสองอย่างเลย
มา อยากมาไปเห็นบ้านเมืองเพิ่น เพิ่นเป็นจั่งใดก็อยากไปเห็น
โดย โดย โดย
ที่เฮาไปเห็นก็เพิ่นจะรู้ตนก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
โดย โดย
คืออยากท่านอย่างยังไปนำแน่นะ ยังมาเป็นเบิ่งแต่เบิ่งสาวไปนำก็บ่ตัวไป
แม่นอยู่
จ้า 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 จ้า
ตรงๆ เลย
แม่นอยู่ ก็อยากเบิ่งนำเนาะ
มีผู้ว่าท่านให้ก็อยู่
ก็สิอยู่อยู่นะ
เพิ่นได้ตนเนาะ
ตนก็
โดย
กินอยากทานไม่ต้องอยู่ คือเฮาเฮ็ดบางหันน่ะ เฮ็ดอยู่บางหันเพิ่นเทศ
โดย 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 ก็มาเห็นทางสาวแล้วเป็นจั่งใดอ้าย คิดในใจของอ้าย คิดว่า
มันบ่ทันได้เว้ากัน
โอ้ ยังบ่ทันได้เว้าเนาะ
มันบ่
เว้าความจริง
โดย เว้าความจริงเนาะ
แม่น
โอ้ อันนี้คืออ้ายมาพบกันวันแรกเลยเนาะ แม่น บ่เคยคุย บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
เว้าไปตามความซื่น
อันนี้คุยกันทั้งวันอื่นนี่กันก็
โดย โดย โดย
โทรศัพท์ก็หยังก็คุยกัน โดย โดย ได้อยู่
เป็นจั่งใดทางน้องเพิ่นนี่ก็คือกันบ่ หรือว่า
กันแล้ว
โอ้
โดย คนเฮามาปุบปับโลดมันก็
แม่นอยู่ อันนี้ก็
บ่จักความเว้าคือกัน
แม่น บ่จักความเว้าคือกันเนาะ
โดย
จ้า จ้า จ้า
คันสิว่ามามื้ออื่นสิให้มาบ่
ฮะ
ให้มามื้ออื่น
มาได้
ติ
มาได้เนาะ
โจเป็นจั่งใดจั่งบ่มีผู้อยู่นำ
มันบ่มี
เคย บ่มีจักเทื่อ
ผัวเสียแล้วก็บ่ได้เคยคุยไปไสเลย
เจ้าก็เสียคือกันติ
แม่คิดในลูกนี่ เป็นแนวใดก็กูให้ลูกกูไปรอดก่อนหั้นนะ
โดย โดย
ลูกผู้นี้ ลูกจักคน
สอง ผู้น้อย
ยิ่งว่า ยิ่งว่า
นี่ผู้ใหญ่บ่นี่
ผู้น้อย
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 ผู้น้อยนะ
โดย พ่อไปจากใหญ่ไปแล้วเหรอ
ก็หาก็ไปปีกายนี่
อ๋อไปแล้ว
เดือน 4 ปีกายนี่
ได้เป็นปีก็สิถึงขวบแล้วเนาะ เอ้ยเนาะ โดย โดย ก็มีทั้งผู้บ่าวไทย หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็แม่นเนาะ
คอยลูก อันนี้หลาน
มาหามื้อนี้เนาะ ก็เลยมาโอ้มาลบพาเพิ่นมาหลิ้นนำว่าซั่นซะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ให้อ้ายเพิ่นคุยกันเลยเนาะ เฮาก็ <laughs> ทั้งสองเลย เฮาก็สิบ่อยากรบกวนแล้วเนาะ อ้ายเนาะ ให้เพิ่นคุยกันสองคนเลยเนาะ ว่ามีหยังมีหยังก็เว้ากันเลยอ้าย เฮาก็สิบ่ได้ถามหลาย
เอ้ย หาเบิ่งอยู่
โดย โดย
แม่บ่ได้ไปหากินเด้อมื้อนี้ แม่
น้ำใจก็อยากให้สมหวังแหละอ้ายเนาะ น้ำใจของน้องนี่ก็อยากให้ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นนี่สมหวังเนาะ ที่มาในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ให้เพิ่นคุยกันไปก่อนสักพักเนาะ ຈັ່ງຊິໄດ້ຮູ້ເລື່ອງກັນນະ ປະມານນີ້ນະ. ກໍບໍ່ວ່າເພິ່ນວ່າໂຕແຫຼະ ມາປຸບປັບທີດຽວ ບໍ່ຮູ້ໃຜເປັນໃຜນະເນາະ.
ຄັບ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍທາງອ້າຍເພິ່ນກໍຖາມກັນໂລດ ທາງເອື້ອຍເນາະ ຖາມເພິ່ນໄປກັນໂລດ ເຮົາກໍຊິບໍ່ລົບກວນເຈົ້າ ລົງຖ້າຢູ່ຂ້າງລ່າງກໍໄດ້.
ຖາມກັນໂລດ.
ຖາມກັນໂລດ.
ຢູ່ຈັ່ງໃດ ຢູ່
ເປັນຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດ ຄວາມເປັນແບບໃດຖາມໂລດ.
ເບິ່ງໃຈກັນໄປອີກ.
ແມ່ນ ເບິ່ງໃຈກັນຈັກມື້ຈັກເດືອນກໍວ່າໄປ.
ຟັງຊົ່ວຄາວ.
ວ່າເປັນໄປໄດ້ບໍ່ ປະມານນີ້ນະ.
ເອົາ ຄວາມອ້າຍໃຫຍ່ນັ້ນເສຍ 100% ເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ມີຮັບປະກັນໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍຈັກວ່າແລ້ວ.
<laughs>
ເຈົ້າໄດ້ຖາມລູກຖາມເຕົ້າຜູ້ລ້ຽງຊ່ອຍຜູ້ນັ້ນກ່ອນເນາະ.
ຄັນບໍ່ຕົ້ມບໍ່ຕົວະນີ້ ໂອ້ຍ ແນ່ນອນເລີຍ.
ກັບລູກກັບເຕົ້າອີກແນ່ນອນຊິເວົ້າ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່.
ຊິເວົ້າແຕ່ເຮົາມັນກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ ຄືວ່າ
ມັນກໍບໍ່ເປັນແລ້ວ.
ຖາມພໍ່ຖາມແມ່ຢູ່ ພໍ່ແມ່ມີ
ເສຍໄປແລ້ວ.
ເສຍໄປແລ້ວ.
ພໍ່ແມ່ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ວ່າຢູ່ຈັກຊິເປັນອີ່ຫຍັງ ຄຳພ້າຄຳພອຍ ຈັກຊິເປັນອີ່ຫຍັງບາດ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຖ້າວ່າເປັນໄປໄດ້ເນາະ ອ້າຍເພິ່ນນີ້ຄ້າຍໆຄົນເກົ່າໆເນາະ ເບິ່ງເນາະ.
ອັນເດ້ຜູ້ເກົ່າ.
ເອີ ຄ້າຍໆກັນ ໜ້າຕານະ ໃສ່ເສື້ອ ແມ່ນບໍ່ ເສື້ອແດງນະ. ສົງໄສຊິ
ເພິ່ນໄດ້ຈັກປີ?
40 45.
ເທວະດາຈັດມາແລ້ວແຫຼະເບິ່ງ <laughs> ເທວະດາເພິ່ນສົ່ງມາ.
ຈັກປີ ຂອງເຈົ້າຈັກປີ?
ກໍ 40 47.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຫ່າງກັນບໍ່ກີ່ປີດອກເນາະ ເນາະ ພໍດີ ພໍດີສ້າງພໍດີສານະ.
ຂຶ້ນມາເດີ ຂຶ້ນມາເດີ ມັນບໍ່ລົມປານໃດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດໄຮ່ນາ ເຮັດໄຮ່ນາເຈົ້າເຮັດເອງ?
ກັບຜູ້ເປັນລູກເຂີຍແຫຼະພາເຮັດ.
ໂອ້ ມີເຂີຍ ມີເຂີຍ.
ໂອ້ ກໍຊິເຮົາບາດ
ເຂີຍ
ເຂີຍທີ່ອັນນ້ອງເອົາມາລ້ຽງ. ຕອນນີ້ເຂົາຜູ້ເມຍນັ້ນໄປສຳດອກພິກ
ຍ່າງຂາເດີ.
ບັດນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຍ່າງຂາກໍໄດ້.
ຜູ້ເປັນເຂີຍນັ້ນທຳງານຢູ່ທີ່
ບໍ່ໂຮງບານເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງໄດ້ໄປຖານະໂຕກັນ ໄປຍ່າງໄປ
ໂຮງບານໂຮງຫຍັງເດີ ບໍ່ນຳຫາເດ້ ໄປໄມ່ຜີເລີຍ.
ຊິຢຽບຂາໃຫ້ດອກບໍ່ແລງ ນອນນຳກັນຊິຢຽບຂາໃຫ້.
ປວດຂາຕິ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າເຈົ້າຄືຂ້ອຍ ຜູ້ຄຸຍອະໄລກັນເຈົ້າ.
ເອີ
ຄຸຍກັນນຳຄົນ ເອີ ໂອ້ ມີໂທລະສັບ
ແບບມີຮອດສອງເຄື່ອງມັນຫາກເສຍເບິດແຫຼະ ຂ້ອຍກໍເລີຍ
ໂທລະສັບເຈົ້າວ່າບໍ່ມານຳເນາະ ຂອງລາວກໍມີຢູ່ເດ້ ລາວບໍ່
ສອງເຄື່ອງ ເອີ ທີ່ມາຮຽນ ບໍ່ໃສ່ ບໍ່ໃສ່ ໃສ່ເບີດຽວ. ເອີ ໄປ ໄປ
ຄັນໄປໃຫ້ເຂົາເບິ່ງແດ່ ບັດວ່າ ເຂົາເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ໃໝ່ໂລດ ຄຳຊິໃສ່ແບັດໃສ່ອັນໂຕອັນກົດປຸ່ມມັນຫັ້ນເດ້ ມັນກໍຊິແພງກວ່າອີກ ເຂົາວ່າ.
1,000 ກວ່າບາດ 2,000 ຊື້ໃຫ້ ຂ້ອຍມາຮອດຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ເລີຍ.
ຈັ່ງວ່າ
ຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ແລ້ວກໍໂທຫາຂ້ອຍເລີຍດິ.
ຜູ້ລູກວ່າ ໂອ້ຍ ສະວ່າແມ່ເນາະວ່າ.
ໃຫ້ເຈົ້ານັ່ງຄຽງນັ້ນເບກິນນະ.
ໂອ້ ຍັງໄທເດ.
ບໍ່ໄດ້ໄທ ແຕ່ວ່ານັ້ນຊື່
ໂອ້ຍ
ແລ້ວກໍເລີຍມັນຊິໄປສອບ ບໍ່ມີ ແບບວ່າມັນບໍ່ມີນະ ມັນໜ້ອຍເລີຍ ໃສ່ໃຫ້ລູກໄປກ່ອນ ເປັນແນວໃດກໍຊ່ອຍລູກກ່ອນ.
ໃສ່ຫຼາຍເນາະ ດຽວທ່ຽງກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
ຕົກຢູ່ 180.
ໜ້າກໍໜ້າດຳ
ໜ້າດຳ.
ບໍ່ພາກັນຫວ່ານນະທາງ
ມັນຫຍ້າຫຼາຍເດ້.
ທາງບ້ານມັນເຂົາ
ເອີ ຫວ່ານເອົາ
ເຫັນແຕ່ບ້ານ
ຫຍ້າຫຼາຍກວ່າ.
ແມ່
ເຮັດງ່າຍ
ໃຫ້ນັ້ນເງິນມາກຸນ ເງິນຢາກໄດ້ເງິນ.
ອ້າວ ມັນເອົາໄປຫຍັງ?
ໄປຊື້ເດ້.
ໂອ້
ລາວກໍມີເມຍແລ້ວນະ ລາວມີຄອບຄົວແລ້ວ ລາວມາຫຼິ້ນນຳຊື່ໆ.
ໝູ່ດຽວກັນເລີຍຄັບ ອ້າຍກໍຊຸດດຽວກັນ ແຕ່ວ່າໝໍ
ລາວເນາະ ລາວປ່ວຍເບິ່ງໄດ້
ລາວປ່ວຍເສັ້ນເລືອດ.
ເມຍລາວກໍວ່າ ເມຍວ່າແບບຢາກໄປທ່ຽວຫຍັງກໍໄປ
ມີລູກເມຍເພິ່ນຢາກມາທ່ຽວອ້າຍ ມັນມີເງິນ.
ເບິ່ງໃນຖົງດຳແມ່ເອົາໄວ້ ເອົາ ອັນນັ້ນແຫຼະ.
ໜ້າລາວໄກບ້ານເນາະ ສະໄໝເນາະ ຍ່າງໄປຍ່າງມາ.
ແລ້ວ ຫັກ ດຽວນີ້ຊ່ວງນີ້ເຂົາກໍຫວ່ານຫຼາຍເດ້ ມັນຫັກໄດ້ແຕ່ປີແລກຫັ້ນແຫຼະ ປີສອງປີສາມມາກໍບໍ່ໄຫວ ຫຍ້າແລ້ວເຈົ້າ. ເອົ້າ ເຈົ້າໄປໃສເດີ ລືມແລ້ວເດີ.
ລືມຫຍັງ?
ລືມເງິນ. ເທົ່າໃດຂອງເຈົ້າ?
ຊື້ອັນຂະໜົມມາບໍ່ຮອດ ນ້ອງຖືມາບໍ່ຮອດ ທີ່ເສຍຫຼາຍ ໃຫ້ຄົນໝູ່ລ້ຽງງົວຄວາຍນຳຕົງຫັ້ນ.
ຫາເລີຍ ລູກຜູ້ນັ້ນຜູ້ໜຶ່ງ.
ແມ່ເຮົາໄດ້ມານີ້ເລີຍ.
ຫຼາຍຊື່ເດ້ເງິນນັ້ນ 5 ບາດເທົ່ານີ້.
ເອີ ຫຼາຍຊື່ໆແຫຼະ ບໍ່ຮອດ 100 ທັນໄດ້.
ເອີ
ເພິ່ນໝູ່ໂຈຢູ່ຊິໃຊ້ເງິນໄທ ຫຼືໃຊ້ເງິນລາວ?
ລາວ ເງິນໄທໃສ່ເບິດ.
ໄປຊື້ຫຍັງຢູ່ໃສເນາະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮັບ ຢູ່ໃສເນາະ ຢູ່ຕະຫຼາດ ຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ.
ແມ່ເຮົາຂຽນ
ແບບວ່າຊື້ຫຼາຍ ຊື້ໜ້ອຍເຂົາບໍ່ຮັບເດ້ ມັນແບບວ່າແບບເງິນຂຶ້ນເງິນລົງເລື້ອຍໆນະ.
ຊື້ມັນຊື້ນີ້ຈະເພິ່ນຮັບຢູ່ ຊື້ໃນບ້ານ. ໃຊ້ບໍ່ເປັນ ບໍ່ພໍບໍ່ແລກ ໃຊ້ເງິນລາວບໍ່ເປັນ.
ເຄີຍໄປຢູ່ແຕ່ຍັງສາວອະ.
ໄປໄທບໍ່?
ໄປໄທອະ.
ໄປໄທ
ໄປແບບວ່າທຳງານສວນ ທຳງານອັນນີ້ນະ ແຕ່ຍັງສາວອີ່ຫຼີ ລາວກໍທຳງານບ້ານ.
ໄປຈັງຫວັດໃດ?
ກຸງເທບນີ້.
ກຸງເທບເລີຍ.
ເອີ.
โอ้ เก่ง
ໄປສວນກໍໄປແຖວແບບລົບບຸລີນີ້ ເຄີຍໄປຢູ່.
ໄ
ປຫາກະຢາມາ
ມາກໍໂຕໄປໄທທຳງານເລີຍ ເບິ່ງສັງເກດເບິ່ງມັນໄມ່ຕິດ
ມີແຕ່ສູ້ໄດ້ອ້າຍເອີຍ ເຮືອນຊານນີ້ມີແຕ່ສູ້ ມີແຕ່ເຂົ້າປັ້ນລ້ວນໆເລີຍ. ອອກມາແຕ່ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ ແບບວ່າມັນບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນເດ້.
ກໍອອກມາແຕ່ຢູ່ແຕ່ໂຕແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ເພິ່ນກໍບໍ່ມີຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ຍ ມີຢູ່ກັນໜ້າ ມັນເຫັນຂອງເພິ່ນ.
ເທົ່ານີ້ແຫຼະເພິ່ນ.
ເຫັນພ້ອມພຽງກັນ ມັນຮູ້ແລ້ວວ່າ
ງົວຄວາຍກໍແບບວ່າແບ່ງກັນເດ້ ແບ່ງກັນໂຕໜຶ່ງຕໍ່ສອງຊີ້ເດ້.
ຢູ່ບ້ານມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍລ້ຽງ ແຕ່ລ້ຽງກັບຜູກໄວ້ຜູກມັນ ນາໄປນາມັນຢູ່ບ້ານ ບໍ່ປ່ອຍ.
ຍາມນີ້ງ່າຍ ເຮົາປ່ອຍໄປໄດ້ ຍາກແຕ່ຍາມເຮົາເຮັດນາ.
ຈັບໄປຈັບມັນ ນາໄປນາມັນນະ. ອັນກໍລ້ຽງໝູລ້ຽງຫຼາຍໂຕ ລ້ຽງໄວ້ນາເລີຍ.
ຄັນມີເດີ່ນກວ້າງແລ້ວສະບາຍ ບໍ່ມີເດີ່ນ
ປູກຫຍ້າແລ້ວ ປູກຫຍ້າເປັນສວນເນາະ. ປູກເອົານ້ຳຫົດ.
ມັນເປັນເດີ່ນຄັບແຄບ. ຄັນບໍ່ເດີ່ນຄັບແຄບກັບຜູ້ໃດນາກວ້າງກໍສະບາຍຢູ່.
ມີແຕ່ລູກຜູ້ຊາຍກໍເອົາລູກໄປມາລ້ຽງຢູ່ຫັ້ນລະ. ມາພຸ້ນບຸລີຣຳ ໂຄລາດ ກรุงเทพພຸ້ນລະ. ມາຢູ່ນຳຫັ້ນ.
ມີລູກມີຫຼານ
ໜຶ້ງເຂົ້າເຊົ້າ ເຊົ້າຂອງເຊົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າແຕ່ຕີ 4 ໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ກິນແລ້ວຈັ່ງມາ. ໄປມີແຕ່ລູກຊາຍ ມີແມ່ຍິງເພິ່ນ. ໂອ້ ຄອບຄົວເບິດແລ້ວ. ໂອ້ ຫາກິນຢູ່ກຸງເທບນະ ຊຸມໜຶ່ງ. ພໍດີແມ່ບໍ່ຍັງກໍເລີຍເອົາໄອ້ໜຶ່ງຂຶ້ນມາຢູ່ນຳ.
ຊິໄດ້ບຸນນີ້ນາ ຊິໄດ້ພາໄປເຮັດຮຽນ.
ໄມ່ວ່າຢ້ານໄດ້ເຮັດຮຽນ.
ສ້າງເດ້.
ມາເງິນນັ້ນ
ສ້າງ
ເຫັນທຸກຄົນກໍເຮັດ ເຈົ້າແມ່ທໍລະນີ ປັ້ນທໍລະນີຢູ່ໃນວັດພະທ່ານແລ້ວ.
ສ້າງ ປັ້ນສ້າງ ປັ້ນສ້າງ.
ໂອ້ ອ້າຍເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ເພິ່ນບອກຢູ່ເດ້ ເພິ່ນບອກວ່າ ຫຼວງຕາມາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ
ເດືອນ 3 ແຮມ 7 ຄ່ຳບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ ຂະນ້ອຍຍອມແລ້ວ ອັນຍາ.
ໂອ້
ອ້າວ ຍອມຫຍັງ ເພິ່ນໃຫ້ໄປໃຫ້ເດີ.
ອໍ
ຂະນ້ອຍຍອມມັນເງິນນີ້ນາ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຂະນ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ອັນຍາເອີຍ ຂະນ້ອຍກໍຢາກໄປຢູ່ ຄັນມີບຸນຮອດເນາະ. ຂະນ້ອຍແຮ່ງຍາກນຳເງິນວ່າ ເພິ່ນກໍຫົວນະ.
ຈ້າ.
ນີ້ຟັງ ຮຽນມາເລີຍ ມີຫຼາຍໂຕ.
บัดอัน บัดของดวงตาอันเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด
มีวัดตัวข่อยเฮ็ดบ่ โดย วัดตัวเฮ็ด ตัวข่อยเฮ็ด เฮ็ดเท่านี้ กับแม่เท่านี้ไง
โดย บ่ อัน
จับภาพ
เพิ่นว่าสร้าง
ให้เราเฮ็ด มีไว้อยู่หั่น ฮะ มีไว้อยู่
สร้างจัง สร้างกุฏิ สร้างอีหยัง
บ่ บ่
เพิ่นว่าสิฉลอง ฉลอง
ตัวเบิ่งไง
โดย อยู่นี่บ่ อยู่บ้านนี่บ่
อยู่วัดเพิ่นพู้นเด้
โดย โดย โดย
อยู่นี่เพิ่นสิก่อบัวคำแพงอีหยังนี่แหละ
เจ้า เจ้า
แต่ว่าเพิ่นให้ลงไปโจมไปอีหยังนำเพิ่น
โตผู้นี้จากเพิ่น
ไผเด้
โอ้
เพิ่นก็อ้วนเนาะ
อ้วน คือกันกับเจ้า
คือกันบ่
คือกันกับเรา
เราคล้ายๆ กันบ่
คล้ายๆ กัน
โอ้ แม่นอยู่ หุ่นเดียวกันเนาะ ก็ต่างคนต่างคือกันเนาะ โดย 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 ก็
ไปซื้อไปลูกไป
ครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเสียไปก็
นี่ครอบครัวข่อยก็ได้ เขาอยู่นำ
อันนี้หลานเหรอบ่ หลานบ่
หลาน นี่ข่อยเลี้ยงแต่น้อย เกิดมาเดือนหนึ่งแม่เขาหนีจากไปเลี้ยง
โดย โดย
ไปยังเอ๊ะ ลอยไว้ว่าประเด็นใช้บ่ได้ ยังบ่ได้ให้นำ
ให้เลยนี่กะ ไปไกลก็บ่ได้ เจ้ามาไวเด้อ มาไวเด้อ
โดย โดย โดย
คันเอื้อยอยู่น่ะสบายอยู่
บ่สบาย
เออเนาะ มื้อใดสิกลับแหละ
มื้อ อีก 2 มื้อ อีก 2 มื้อ
วันที่หยังอ้ายครับ
ครับ วันที่ 31 เนาะ
31 บ่
31 สิแห่พระไหม แห่พระสิเอา
โอ้
สิยกเพิ่นขึ้น นี่อันหยังก็เฮาสร้างเนี่ย
โดย โดย โดย
อันสร้างเจดีย์นะ
พากันอยู่ ก็สิผู้นี้กลับ
ผู้นี้กลับ
เบิดอายุมัดนี่
เอาจักมื้อก่อน
3 มื้อ 2 มื้อ
31 บ่กลับ หรือว่า 30
30 เนาะ
มื้อนี้เท่าไหร่
มื้อนี้
มื้อ 28
8
29 30
10 กับ 30 พอดี พอดีเนาะ
คือว่าไป 31
วันที่ 1 มันเจ้าจะขึ้นแห่วันที่ 31 มันเจ้าสิเอรถแม่นหมด
28
โดย โดย โดย
28 29 30 ก็พอดีเลย
30
พอดีเบิดบัตรอายุ
เพิ่นว่า มาแล้วก็สิกลับเลยแหละเนาะ เพิ่นว่า มาส่งข่าวซื่อๆ เพิ่นว่า
โอ้
หลวงปู่เลย
โดย โดย โดย
คันได้มาดู คันสิได้มาดูนี่ปกติพาเราไปพาสปอร์ต คือไป
เดี๋ยวต่อไปก็สิเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วเนาะ มาเนาะ
อยากมา
จังมาง่ายกว่า
แม่น สิมาง่ายกว่า
มันจังง่าย
ได้เจอเขาได้ก็ว่ากล้ามาต่อไป อยากมาหลน
ย้าน
แม่นอยู่
ย้านเลยเนาะ บ่เคยไปเคยมานี่
โดย โดย
ผมว่าเบิ่งในโทรศัพท์มันก็จังนึง ผู้จังนึงเขาบอกจังนึง
โอ้
ແບບລາງຄົນກໍຫຼອກລວງ.
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດມາເຫັນແລ້ວອ້າຍ ເປັນຄືເຂົາວ່າບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າຄືເຂົາວ່າບໍ່ ຫຼືວ່າ
ຢາກມາອີກແລ້ວ ຢາກຫາເງິນมาอีกแລ້ວ.
ໂອ້ ຢາກຫາເງິນມາອີກເນາະ.
ລູກຫຼານ
ມີເงิນก็สิมาไปอยู่ดอก มา
โดย โดย โดย
เพิ่นพา
เพิ่นแฮงเที่ยวเรื่อยเลยเนาะ
โดย
เที่ยวเรื่อย เพิ่นมีรถนำ อันนี้รถเขาก็ดูเขาเฮ็ดงาน บ่ไปทางใดบ่ได้ดอก
ครับ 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 นี่ก็มา
ສົງໄສຄິດຮອດສາວລາວແຫຼະ.
หนุ่มไทยเพิ่นมาเที่ยวมาหลิ้นเนาะ มื้อนี้อาจสิยังบ่เข้าเรื่องกันเท่าไหร่เนาะ แต่คิดในใจว่าจั่งใด ใจคิดอยู่บ่ เอื้อยพร ขออนุญาตถามเนาะ คิดจั่งใดในใจ
ฮะ
คิดว่าสิเป็น
ไปได้อยู่
โอ้ เป็นไปได้เนาะ
โดย
ถ้าว่าบุญฮอดว่าซั่นซะเนาะ อ้ายเด้ซะ อ้ายคือกันบ่ คิดในใจว่าเป็นไปได้บ่
อยากมาคุยนำอีกอยู่แล้ว
โอ้
อยากมาคุยนำอีกอยู่
โอ้ น้ำใจอยากมาคุยนำอีก
แม่น
โอ้ ก็บ่ว่ากันอ้ายเนาะ
อันนี้
บ่ว่ากัน
อันนี้ก็จะคุยอยู่
โดย โดย โดย
คุยส่วนตัว ส่วนตัว
โดย โดย อยากคุยส่วนตัวเนาะ
โดย
เจ้า เจ้า แต่อันนี้ก็เฮามากันหลายคน
หลายคน บ่ คนก็บ่กล้าคุย
แม่น แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ ก็บ่ว่ากันเนาะ พี่น้อง ทั้งคู่นี่ก็ต่างคนต่างมีอายุคือกันเนาะ
แม่น
แม่น ก็มาเหมาะสมกันดี ว่าง่ายๆ เนาะ
ก็ 50
โดย
40 กว่า
40 กว่า
มีแต่คิดว่าเจอคนที่ใช่แล้ว ประมาณนี้แหละ แม่นบ่ เจอคนที่ใช่ <laughs> ว่าเอ้ยพร คิดว่าเจอคนที่ใช่แล้วเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ
จังว่า
คิดไว้ก่อนเนาะ เจอว่าคน
คิดไว้ก่อน
โดย โดย
ถ้ามันบ่แม่นก็บุญวาสนาเฮาบ่ถึงกันเนาะ
โดย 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 แม่นอยู่ ก็ทางน้องนี่ก็บ่ถามจ้อจั้นขนาดนั้นหรอก <laughs> ให้ค่อยมันค่อยไปเรื่อยๆ ว่าซั่นซะเนาะ ค่อยโอ้ค่อยลมกันไป
ลมกันไป
เพราะว่ามื้อนี้อาจจะสิบ่กล้าเนาะ ต่อไปมื้อหน้า มาอีกมื้อหน้า เที่ยวหน้าก็อาจสิชิดกว่านี้ พี่น้อง
มาหา เนาะ หาเพิ่นมาผู้เดียวก็ได้
โดย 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 แม่น <laughs> จั่งใดก็ทาง FC ของเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่คอยติดตามก็ให้กำลังใจอ้ายสุธานี่เด้อ กับเอื้อยคำพรเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเข้าสู่หากันอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ว่าง่ายๆ กำลังสิสัมผัสศึกษาดวงใจกันไปอยู่เนาะ อ้ายเนาะ ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ระหว่างหนุ่มไทยกับสาวลาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามหารักว่าซั่นซะ พบรักดึก ครั้งรอบที่ 2 หรือที่ 3 ก็ว่าได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
วาสนา
แม่น โดย โดย
ไวๆ มาโลด
แม่น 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 อันนี้ก็บ่คิดบ่นึกบ่ถึงได้ว่าสิมานี่เนาะ
เนาะ
ไผสินึกว่าสิมาเนาะ
แม่น
ไกลกัน
ครั้งแรก โดย ก็คิดว่าอ้ายจำรัดนี่สิมากับแฟนเพิ่นเนาะ พออยู่ๆ มาว่าอ้ายสิมานำ เอ้า <laughs> จั่งใดก็สิบ่รบกวนทั้งสองนะอ้ายนะเอื้อยเนาะ ก็สิได้ล่ำลาจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเอื้อยเนาะ โดย สบายดี
สบายดีไหมลูก
สบายดีน้องหล้า
สบายดี เออ